วันนี้มาตลาดสด สวนสนบ้านเพก็เลยขากลับก็เนี่ยแวะท่าเรือเคยถ่ายไปครั้งแล้ว ท่าเรือเฟอร์รารี่ที่เปิดใหม่เขาเพิ่งเปิดเมื่อเดือนมิถุนายนนี่เอง นี่เป็นบรรยากาศตอน เที่ยงวันเนาะ ก็บอกมากับน้องชายวันนี้ เนี่ยท่าเรือเนี่ยกลางวันจะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ย ผู้โดยสารเยอะมากลงท่าเรือเร็วกันเยอะมาก นะท่าเรือเร็วก็คือ เดี๋ยวจะถ่ายดูนะเนี่ยเรือเฟอร์รารี่เนี่ย ถามน้องชายแล้วน้องชายบอกไม่อยากไปอ่ะมินไปกับน้องนัทเถอะอ้าว ก็คงจะเป็นเดี๋ยววันไหนน้องนัทก็ ร้องเพลงทุกวันวันไหนไม่ร้องเพลงจะชวนกันลงเรือไปเกาะเสม็ดกันอาจจะค้างคืนนึงน้องชายไม่ยอมไปแล้วบอกแล้วเขาไม่ชอบเที่ยวอันนี้คือเรือเร็วทั้งหมดอันนี้เฟอร์รารี่ขนาดกลางสำหรับบรรทุกผู้โดยสาร ไม่เหมือนเฟอร์รารี่ที่เกาะช้างนะเกาะช้างนั่นจะเป็นบรรทุกรถ กับคนอันเนี้ยเป็นเรือเร็วเห็นไหมใช้เวลา10 นาทีถึงเกาะเลย อยู่ที่เราจะซื้อไปเกาะไหนเนี่ยป้าชอบเรืออันเนี้ยเดี๋ยววันไหนจะนั่งไปกับน้องนัท น้องชายบอกไปเถอะมินเนี่ย มายังไม่ลงเดินเลยนั่งรออยู่ในรถเนี่ย ถ้าเลือกได้เขาจะอยู่บ้านตลอด เมื่อ2 วันนี้ไปงาน ญาติไม่สบายที่เลี้ยงเขามาตอนเล็กๆเขาก็เลย เนี่ยให้ดูนะบรรยากาศ ให้ดูบรรยากาศเยอะๆหน่อยวันนี้ไหนๆมาถ่ายกลางวันแล้ว เห็นไหมเนี่ย ท่าเรือเพ ล็อกที่6เห็นไหมมันจะมีเป็นล็อก อลังการมากท่าเดียวเลยถ้าใครมาจังหวัดระยองจะไปเกาะเสม็ดนะหรือนั่งเรือเล่นเนาะ มีสารพัดอ่าวแล้วเนี่ย เรือเฟอร์รารี่ภายในเนี่ยจำนวนผู้โดยสาร80ที่นั่ง คนประจำเรือ4คนเนี่ยเขาระบุชัดเจนเลยนะเนี่ย จำนวนผู้โดยสาร80ที่นั่งคน ประจำเรือมีทั้งหมด4คน เนี่ยด้านในเห็นไหมเนี่ยจะเป็นรูปทรงอย่างเงี้ย มีเสื้อชูชีพทุกที่นั่งเลย เป็นเรือขนาดกลาง โอ้โหเนี่ยป้าสนใจเรือลำเนี้ยเดี๋ยวไว้มานั่งไป จะดูว่ามีท่าไหนที่น่าสนใจมั่ง เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็น ฝั่งเนี้ยมันจะเป็นท่าเรือเร็ว อยู่ที่ว่าจะเอาเร็วขนาดไหนเร็ว10 นาทีก็มี15 นาทีก็มี อันนี้ที่คนนั่งรอลงเรือก็จะนั่งกันบริเวณนี้ เนี่ยโดยทั่วไปถ่ายให้เห็นกันชัดๆจะๆเลยอันนั้นก็จะเป็น เรือโดยสารราคาถูกรู้สึกจะ ครั้งละ40 บาทต่อคน เนี่ยเรือลำเนี้ยอยู่ฝั่งซ้ายพวกเรือช้าเรือโดยสารเรือแม่ค้าที่ไปขายของอะไรจำนวนผู้โดยสาร75คนเนี่ยจะเป็นเรืออย่างนี้ เนี่ย40 บาทเดินทางไม่เกิน45 นาทีไปเรื่อยๆแต่เรือลำนี้ก็ดีประหยัดดี เมื่อก่อนป้าก็นั่งอย่างนี้แหละ เห็นไหมนั่นน่ะอยากจะให้ดูท่าเรือที่จะไปเรือเร็วเนี่ยเขากำลังลงกันแล้ว เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเนาะ อ่ะตามคุณป้ามาเที่ยวมาดูผู้โดยสารกำลังลงเรือ มาดูกันหน่อย นี่เขานั่งเรือเร็วไม่รู้ไปเกาะไหนเพราะมีหลายเกาะเนาะ แต่ละเกาะก็คงราคาไม่เท่ากันนี่ไงกำลังลงเรือกัน ซูมให้ดูชัดๆเลยเขากำลังลงเรือกัน เนี่ยนักท่องเที่ยว 100% ว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเขากำลังลงเรือกัน นี่แหละท่าเรือเร็วจะอยู่ฝั่ง ถ้าป้ายืนหันหน้าไปทางนี้ก็คืออยู่ฝั่งขวามือ เรียกว่าท่าเรือเร็วแล้วเนี่ยสะพานยาวไปนู่น แล้วแต่ว่าจะไปเรือลำไหน ราคาก็คงจะไม่เท่ากัน ที่นี่ไม่ขาดฝรั่ง แหมมองงี้แล้วอยากมีแฟนฝรั่งแล้ว แต่ต้องหาแฟนฝรั่งสักคนแล้วมั้งเนี่ย จะได้พากันเที่ยว ป้าไม่สนใจอะไรหรอกสนใจเรื่องเที่ยวเท่านั้นแหละบั้นปลายชีวิต เห็นไหมเนี่ยเขาไปเที่ยวกัน นี่เขาประหยัดแน่ๆเลยรู้สึกจะไปนั่งเรือราคา40 บาทอันนี้คือฝรั่งประหยัด เห็นไหมเนี่ย นั่งประหยัดก็ดี แล้วดูท่าเรืออันนี้ราคาเท่าไหร่แล้วเขากำลังจะไปไหนสัมภาษณ์หน่อย
ใช่ไง นั่งทำอะไรแล้ววันเนี้ย
น้อง
เที่ยวรถเข็นได้เปล่าวะ
อันนี้เรือนักท่องเที่ยวเปล่ากำลังลงเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ราคาไปที่ไหนครับพี่
มันมีกี่ที่อ่ะ
มันมีหน้าด่านกับวงเดือนครับ
หน้าด่านเท่าไหร่จ๊ะ
สองที่ 100 บาท
แล้วว่าวงเดือนอ่ะ
300ไปกลับ
อ๋อ
หน้าด่านอ่ะ300ไปกลับ วงเดือนอ่ะ 450 ไปกลับ
หมายถึงว่าบวกขากลับด้วยใช่ไหม300วงหาดวงเดือนใช่ไหม
หน้าด่านครับ หน้าด่าน
หน้าด่านแล้วถ้าหาดวงเดือนอ่ะ
วงเดือน450ใช่ป่ะ450ไปกลับ
อ๋อมันไกลฝาใช่ไหม
ใช่ครับไกลกว่า
ถ้าไปขาเดียวก็300จ้ะ
วงเดือนขาเดียว
ขาเดียวก็300
ใช่ครับ
ไปกลับก็300
ไปกลับ300คือหน้าด่านนะพี่ คือที่แรก
ไปวงเดือนจะอีกราคาหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
มันไกลกว่าครับวงเดือน
แล้วขากลับนี่หมายถึงว่าเราไปค้างแล้วกลับเมื่อไหร่ก็ได้อย่างนั้นใช่ไหม
กลับเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
โอเคถามไว้ก่อนไง เพราะว่า แล้วอย่างนี้ก็จะไปหน้าด่านใช่ไหม
ใช่ครับ ไปหน้าด่านกับวงเดือนครับ เรือวิ่งสองที่
แล้วใช้เวลาถึงหน้าด่าน 15 นาที
15 นาทีครับ
แล้วก็ถ้าไปวงเดือน20 นาที ถึงว่าทำไมค่าเรือแพงกว่าเนาะเข้าใจแล้วตรงนี้เอง เห็นไหมเนี่ยเรือจะเป็นอย่างนี้นี่เรือลักษณะที่ว่าที่เขาระบุราคาเนี่ยจะเป็นเรืออย่างนี้
ลำใหญ่ก็มีนะครับ 50 คน
ลำนู้นราคาเท่าไหร่อ่ะ
เหมือนกันครับพี่รายหัวเหมือนกัน
เหมือนกัน
ถ้าเหมาก็อีกราคาหนึ่งครับ
อ๋อแล้วอย่างเฟอร์รารี่ลำนั้นน่ะ
เฟอร์รี่เขาก็อีกราคาหนึ่งครับพี่ ราคามันไม่เหมือนกัน
แต่ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ๋อ ว้าวมีหลายเรือหลายอย่าง ราคาก็ไม่ได้แพงมาก สุดยอดเลย โอเค
บอกแล้ว
เอาราคาไปให้ FC หน่อย <laughs> เพราะว่าท่าเรือเปิดใหม่ชื่อท่าเรือเฟอร์รารี่เนาะ
ท่าเรือเพครับ
ท่าเรือเพ
ใช่ครับ
ใส่เรือเฟอร์รี่ท่าเรือเฟอร์รี่
ท่าเรือเพ เปิดใหม่เลย นี่ตรงเนี้ยคือท่าเรือที่ขึ้นท่าเรือเร็วโอเควันนี้เห็นเรือสีแดงนู่นไหมโหโคตรน่านั่งเลยหนูเรือสีแดงนู่นน่านั่งมากเลย
เจ้าเดียวกันเนี่ยไปชาร์ก
อย่างนี้เขาบรรทุกกี่คนเนี่ย
24ครับลำนี้ตามทะเบียน
24
ลำนี้บรรจุได้30
30
ทิ้งไปเถอะ
โอ้สุดยอดแล้ว
เข้าร่มหน่อยครับ
บอกตามทะเบียนดีเดี๋ยวเขา
คุณตั้ม เข้ามาร่มหน่อย
15 นาทีฝั่งนี้รู้สึกจะ45 นาทีเนาะ
เรือใหญ่
เออเรือใหญ่
ใช่เคยนั่งแต่แบบนี้รู้สึกจะ40
ประมาณ30 นาที
บาท
30
30เหรอ
อย่างนี้ 30 แล้วอ๋อเรือเขาแรง
เอ๊ะ30 ก็ 40 จำไม่ได้
30 นาทีครับ
30 นาทีแล้วค่าเรือเท่าไหร่
ใช่แต่ค่าเรือ40 บาท
เออใช่ใช่ ฝรั่งบางคนเขาก็ประหยัดน่าดูเลยนะเดินแนวไปฝั่งนู้นละ เห็นไหมเรือกำลังจะออกแล้วเนี่ยสภาพเรือเลยนี่ ฉลาม15โอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะ อย่างเท่เลย ว้าวเลยนี่ เห็นไหมเกาะเสม็ดระยองก็มีอะไรดีๆเยอะแยะ
วันนี้น้ำใสด้วย
น้ำวันนี้น้ำใสใช่ไหม
ใช่ มองเห็นปลาเลย
เออ ว้าวนี่เขาบอกนี่คนที่ท่าเรือคนที่ทำงานท่าเรือเขาบอกน้ำใสจริงคงจริงของเขาแหละ แล้วนี่เรือกำลังเข้าอีก ผู้โดยสาร24ที่นั่งอ้าว เจ๋งไปเลยเอ้าเรือนี่ต่างจากเมื่อกี้นี่
เออคนละมีหลายสีครับ มีสามสี มีสีขาวมีสีเทามีสีแดง
แต่ราคาเท่ากัน
เหมือนกันครับ
ว้าวอันนี้นะเจ๋งเลยว่าอันนี้สุดๆเลยเนี่ยอันนี้เนี่ยให้ดูกันชัดๆเลยเนี่ย ราคาเท่ากันดูเรือวิ่งแค่15 นาทีเห็นไหม นี่
เรากระเป๋า
15 นาทีถึง นะถ้าใครมาจะไปเที่ยวเกาะเสม็ดมาจังหวัดระยองนี่มาที่ท่าเรือบ้านเพที่เพิ่งเปิดใหม่นี่เลย อันนี้กำลังอันนี้กลับ อันนี้ฝรั่งก็กลับมาแล้ว
ไอ้ที่แก
โอเคขอบคุณมากค่ะข้อมูล โอเค
ฝากไว้ชาร์จด้วยนะครับ
สุดยอดแล้ว
ไว้ชาร์กไว้ชาร์กฉลามขาว
นี่แหละ ฉลามขาวโอ้โหแล้วแต่สีแดงนะ
ฉลามขาว สีแดงสีเทา
<laughs> มีสีแดงสีเทา
และก็สีขาว
สีขาวอ๋อทั้งหมดท่านี้คือมี3สี
ครับ
แดงเทาขาวถ้าใคร
แต่ว่าโลโก้จะเป็นฉลามขาว
โลโก้ฉลามขาวนี่ถ้าใครมาเกาะ
ครับไว้ชาร์ก
จะไปเกาะเสม็ดก็มาตรงนี้เลยเนี่ยผู้โดยสารแค่24คน ค่าเรือก็นี่แหละไปหน้าด่านหรือไปวงเดือนก็จะแพงกว่ากันนิดหน่อย ราคาไปกลับ
มีเล็กมีใหญ่มีกลาง
ระบุได้หมดใช่ไหม
ครับ
สุดยอดแล้วที่นี่ เนี่ยระยองเห็นไหมระยองก็มีอะไรเยอะแยะไปหมด ถ้าเกี่ยวกับ คนที่ชอบทะเลชอบน้ำชอบอะไรก็มาทางนี้ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือผู้ดูแลอยู่ตรงนี้เลย <laughs> ยังหนุ่มฉกรรจ์หน้าตารูปหล่อทุกคนโอ้โห เอ๊ะเรานี่ยังไงมองใครก็หล่อไปหมด อากาศเย็นนี่มองใครหล่อหมด โอเคกลับบ้านได้แล้วได้รู้ข้อมูลฝรั่งหลายคนก็ประหยัดกันเนี่ยไปขึ้นเรือลำมันมีราคาถูกให้นั่งนะถ้าเที่ยวแบบประหยัด นี่ถ้าเป็นฮารุนมาสงสัยจะนั่ง40 บาทเนี่ย40 บาทก็มีประหยัดใช้เวลาเดินทาง30 นาทีเอ๊ะแต่ป้ามานั่งแบบนี้ก็ดีว่ะ ถูกดีเห็นไหมเนี่ย อันเนี้ย40 บาทเนี่ยราคา40 บาท ไปหน้าด่าน ที่นั่ง75ที่นั่งแล้วก็ เดินทาง30 นาทีค่าเรือ40 บาทไปกลับก็80 บาทเองเห็นไหมอยู่ที่ว่าคุณจะเลือกเดินทางแบบไหน มีราคาหลายราคาให้ชมให้ดู เนี่ยเรือเนี่ยเห็นไหมเรือราคาถูกก็มี ใช้เวลาเดินทางแค่30ครึ่งชั่วโมง มีของเข้ามาขาย จะไปไหนคุณต้น จะไปไหน อ้าวป้านินจะออกแล้วป้า
ไม่เป็นไรเดินไปแค่เนี้ย เดินป่าแถวนี้แหละ
ป่าอะไรไปด้วยกันเดี๋ยวส่งปั๊มมันจะอะไรรวดเร็วโอ้น้องชายปวดฉี่ปะ ไปขึ้นรถ ออกแล้วปะ ไม่ต้องเดินเดี๋ยวต้องมารอกันอีก โอเคแค่นี้ก่อนนะจบคลิปไม่ใช่ จบคลิปนี้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรก็ให้ดูใหม่เนาะ อีกไม่กี่วันหรอกเดี๋ยวป้าน้องนัดว่างก็จะไปเที่ยวนั่งเรือไปเที่ยวเกาะเสม็ดกัน ทำได้แค่นี้ตอนนี้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่ได้ไม่มีเพื่อนก็เอาแถวบ้านไปก่อนเนาะ
ใครอยู่ข้างนอกใช่ไหม